โยชูวาบทที่สิบสาม แผ่นดินคานาอันส่วนที่ยังไม่ได้ยึดครอง เมื่อโยชูวาชราลงมีอายุมากแล้ว พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่า เจ้าชราลงมีอายุมากแล้ว แต่แผ่นดินที่จะต้องยึดครองนั้นยังมีอีกมาก ต่อไปนี้เป็นแผ่นดินที่ยังเหลืออยู่ คือท้องถิ่นฟิลิสเตียทั้งหมด และท้องถิ่นของคนเกชูทั้งหมด ตั้งแต่ลำน้ำชิโห ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของอียิปต์ เหนือขึ้นไปถึงเขตแดนเอโครน นับกันว่าเป็นของคนคานาอัน เจ้านายของชาวฟิลิสเตียมีห้าคน เป็นชาวกาซา ชาวอัชโดด ชาวอัชเคโลน ชาวกัต และชาวเอโครน รวมทั้งชาวอัฟบิมด้วย ทางทิศใต้คือแผ่นดินทั้งหมดของคนคานาอัน และเขตเมอารา ซึ่งเป็นของชาวไซดอนถึงเมืองอาเฟก ถึงเขตแดนของคนอาโมไรต์ และแผ่นดินของชาวเกบาลและเลบานอนทั้งหมด ไปทางตะวันออก จากป่าอันกาดที่อยู่เชิงภูเขาเฮอร์โมน ถึงทางเข้าเมืองฮามัต ชาวแดนเทือกเขาทั้งหมดจากเลบานอน จนถึงมิสเรโฟตมาอิม คือคนไซดอนทั้งหมด เราเองจะขับไล่พวกเขาออกไปให้พ้นหน้าประชาชนอิสราเอล เพียงแต่เจ้าจงแบ่งดินแดนนั้นให้อิสราเอลเป็นมรดก ดังที่เราบัญชาเจ้าไว้ บัดนี้จงแบ่งแผ่นดินนี้ให้เป็นมรดกแก่คนเก้าเผ่า รวมกับคนมนัสเสครึ่งเผ่าด้วย ดินแดนฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ส่วนมนัสเสอีกครึ่งเผ่า เผ่ารูเบน และเผ่ากาดได้รับส่วนมรดกของพวกเขา ซึ่งโมเสสได้มอบให้ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ส่วนที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์มอบให้เขาคือ จากอาโรเออร์ ซึ่งอยู่ริมลุ่มน้ำอารโนน กับเมืองที่อยู่กลางลุ่มน้ำนี้ และที่ราบสูงเมเดบาทั้งหมด จนถึงดีโบน และเมืองทั้งสิ้นของสิโหกษัตริย์คนอาโมไรต์ ผู้ซึ่งครอบครองอยู่ในเฮชโบน ไกลออกไปจนถึงเขตแดนคนอัมโมน กับเขตกิเลอาด และท้องถิ่นของคนเกชูกับคนอามาคา และภูเขาเฮอร์โมนทั้งหมด และทั่วทั้งบาชานจนถึงสาเลคา ตลอดราชอาณาจักรของโอกในบาชาน ผู้ครอบครองในอัชทาโรธและในเอเดราอี ท่านเป็นพวกเรฟาอิมผู้เดียวที่เหลืออยู่ โมเสสรบชนะพวกเขาและได้ขับไล่ออกไป แต่ประชาชนอิสราเอลไม่ได้ขับไล่คนเกชูหรือคนมาอาคาออกไป ชาวเกชูกับชาวมาอาคาจึงยังอาศัยอยู่ท่ามกลางอิสราเอลจนทุกวันนี้ เฉพาะเผ่าเลวีเผ่าเดียวที่โมเสสไม่ได้มอบมรดกให้ เครื่องบูชาด้วยไฟที่ถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล เป็นมรดกของเขาดังที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขาแล้ว ดินแดนของเผ่ารูเบน และโมเสสได้มอบส่วนมรดกให้แก่เผ่ารูเบนตามตระกูลของพวกเขา ดังนั้นเขตแดนของพวกเขาจึงตั้งแต่อาโรเออร์ซึ่งอยู่ริมลุ่มน้ำอารโนนกับเมืองซึ่งอยู่กลางลุ่มน้ำนั้นและที่ราบสูงทั้งหมดของเมเดบา รวมทั้งเมืองเอชโบนกับเมืองขึ้นทั้งสิ้นซึ่งอยู่บนที่ราบนั้นคือดีโบนและบาโมดบาอันและเบตบาอันเบโอนกับยาฮาสและเคเดโมดและเมฟาอาร์ตและคีริยาธาอิม และสิบมา และเสเรชชาหาซึ่งอยู่บนเนินเขาในลุ่มน้ำนั้นกับเบตเปโอและที่ลาดภูเขาปิสกาและเมืองเบตเยชิโมตคือเมืองทั้งสิ้นซึ่งอยู่บนที่ราบสูงและราชอาณาจักรทั้งหมดของซีโหนกษัตริย์คนอโมไรต์ผู้ทรงครองราชย์อยู่ในเฮชโบนซึ่งโมเสสได้ทำให้พ่ายแพ้พร้อมกับพวกผู้นำของชาวมีเดียนคือเอวีเรเคมสูเฮอและเรบาเป็นเจ้านายซึ่งขึ้นแก่กษัตริย์ซีโหนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นอันหนึ่งประชาชนอิสราเอลได้ฆ่าบาลาอัมบุตรเบโอผู้เป็นคนทำนายเสียด้วยดาบพร้อมกับคนอื่นที่เขาได้ฆ่านั้น อาณาเขตของคนรูเบนมีแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดน นี่เป็นมรดกของคนรูเบนตามตระกูลรวมทั้งเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ดินแดนของเผ่ากาด โมเสสได้มอบมรดกให้แก่คนเผ่ากาดตามตระกูลของเขาด้วย อาณาเขตของเขาคือ ยาเซอร์และเมืองทั้งหมดของกิเลอาดและครึ่งหนึ่งของแผ่นดินคนอัมโมนถึงอาโรเออร์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองรับบา ตั้งแต่เมืองเฮชโบนจนถึงเมืองรามัตมิสเปและเบโทนิมและตั้งแต่มหานาอิมจนถึงเขตแดนเดบีและในหุบเขามีเมืองเบตฮารัมเบตนิมราสุคตและสาโฟนราชอาณาจักรส่วนที่เหลือของซีโหนกษัตริย์แห่งเฮชโบนมีแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดนจนจดทะเลคินเนเรตตอนปลายล่างด้านตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน นี่เป็นมรดกของคนเผ่ากาตามตระกูลของเขารวมทั้งเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ดินแดนของคนมนัสเสครึ่งเผ่าด้านตะวันออก อันหนึ่งโมเสสได้มอบมรดกให้แก่คนมนัสเสครึ่งเผ่าเป็นส่วนแบ่งแก่คนมนัสเสครึ่งเผ่าตามตระกูลของเขา อาณาเขตของเขาทั้งหลายเริ่มตั้งแต่มหานาอิมตลอดบาชานทั้งสิ้นคือราชอาณาจักรทั้งสิ้นของโอกกษัตริย์แห่งบาชาน และเมืองทั้งหมดของยาอีมีหกสิบเมืองด้วยกันอยู่ในบาชานและกิเลอาดครึ่งหนึ่งและเมืองอัชทาโรธกับเมืองเอเดรอีเมืองต่างๆของราชอาณาจักรโอกในบาชานเมืองเหล่านี้เป็นส่วนแบ่งของเชื้อสายมาคีบุตรมนัสเส เป็นของครึ่งหนึ่งของเชื้อสายมาคีตามตระกูลของเขา นี่คือส่วนมรดกซึ่งโมเสสได้จัดสรรณที่ราบโมอับฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นทางทิศตะวันออกของเมืองเยริโค แต่โมเสสไม่ได้มอบมรดกให้คนเผ่าเลวี พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลทรงเป็นมรดกของพวกเขา ดังที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขา โยชูวาบทที่สิบสี่ การแบ่งดินแดนฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน ต่อไปนี้เป็นส่วนมรดกที่ประชาชนอิสราเอลได้รับในแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเอเลอาซาปุโรหิตและโยชูวาบุตรนูน และหัวหน้าสกุลของเผ่าคนอิสราเอลได้แจกจ่ายให้แก่เขา พวกเขาจับฉลากแบ่งมรดกกันในระหว่างคนเก้าเผ่าครึ่ง ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาทางโมเสส เพราะโมเสสได้ให้มรดกแก่สองเผ่าครึ่งทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนแล้ว แต่ท่านไม่ได้แบ่งให้พวกเลวี เพราะว่าพงศ์พันธุ์ของโยเซฟมีสองเผ่า คือมนัสเสและเอฟราอิม พวกเลวีไม่มีส่วนแบ่งในแผ่นดินนั้น ได้แต่เมืองต่างๆที่จะเข้าอาศัยอยู่ กับทุ่งหญ้ารอบเมืองสำหรับฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สินของเขาเท่านั้น คนอิสราเอลได้แบ่งที่ดินกันตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้กับโมเสส เฮโบรนเป็นส่วนแบ่งของคาเล็บ แล้วคนยูดาห์มาหาโยชูวาณเมืองกิลกาล และคาเล็บบุตรเยฟุนเนชาวตระกูลเคนัส ได้กล่าวแก่ท่านว่า ท่านทราบเรื่องซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสคนของพระเจ้าที่คาเดชบาราเนีย เกี่ยวกับท่านและข้าพเจ้าแล้ว เมื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ใช้ให้ข้าพเจ้าไปจากคาเดชบาราเนีย เพื่อสอดแนมดูแผ่นดิน ข้าพเจ้ามีอายุ สี่สิบ ปี ข้าพเจ้าได้นำข่าวกลับมาแจ้งแก่ท่านตามความคิดเห็นของข้าพเจ้า แต่ส่วนพี่น้องซึ่งขึ้นไปพร้อมกับข้าพเจ้าได้ทำให้ประชาชนเสียใจ แต่ข้าพเจ้าได้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ ในวันนั้นโมเสสได้สาบานว่า แท้จริงแผ่นดินซึ่งเท้าของท่านได้เหยียบย่ำไปนั้น จะตกเป็นมรดกของท่านและของบุตรหลานของท่านสืบไปเป็นนิจ เพราะว่าท่านได้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ และบัดนี้ ดูสิ พระยาเวห์ยังทรงให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ตลอด สี่สิบห้า ปีนี้ ดังที่พระองค์ตรัสไว้ ตั้งแต่พระยาเวห์ตรัสเช่นนี้แก่โมเสส เมื่อคนอิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และนี่แน่ วันนี้ข้าพเจ้ามีอายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว ข้าพเจ้ายังมีกำลังแข็งแรง เช่นเดียวกับวันที่โมเสสใช้ให้ข้าพเจ้าไป กำลังของข้าพเจ้าในการทำศึกสงครามหรือออกไปและเข้ามา เดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนครั้งนั้น เพราะฉะนั้นขอมอบแดนเทือกเขานี้ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสในวันนั้นให้แก่ข้าพเจ้า เพราะท่านได้ยินในวันนั้นแล้วว่า คนอานาคอยู่ที่นั่น มีเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมอย่างเข้มแข็ง บางทีพระยาเวห์จะสถิตกับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็จะขับไล่เขาออกไปได้ ดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว แล้วโยชูวาก็อวยพรท่านและยกเมืองเฮโบรนให้คาเล็บบุตรเยฟุนเนเป็นมรดก เฮโบรนจึงตกเป็นมรดกแก่คาเล็บบุตรเยฟุนเน ตระกูลเคนัสจนทุกวันนี้ เพราะว่าท่านติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลอย่างสุดใจ เมืองเฮโบรนนั้นแต่เดิมมีชื่อว่าคิริยาตอาราบา อาราบาคนนี้เป็นคนใหญ่โตที่สุดในคนอานาค แผ่นดินจึงได้สงบจากการศึกสงคราม โยชูวาบทที่สิบห้า ดินแดนของเผ่ายูดาห์ ที่ดินตามฉลากของเผ่ายูดาห์ตามตระกูลของเขานั้น ด้านใต้ถึงพรมแดนของเอโดม คือถึงถิ่นทุรกันดารสินเป็นที่สุดปลายเขตด้านใต้ พรมแดนทางทิศใต้นั้นตั้งต้นจากปลายทะเลตาย คือตั้งแต่อ่าวซึ่งหันไปทางทิศใต้ ยื่นไปทางด้านใต้ของทางขึ้นเนินอักรับบิม ผ่านเรื่อยไปถึงสินแล้วขึ้นไปทางด้านใต้เมืองคาเดชบาราเนีย ตามทางเมืองเฮสโบรนถึงเมืองอัดดาเลี้ยวไปถึงคาราคา ผ่านเรื่อยไปถึงอัสโมน ยื่นออกไปถึงลำธารอียิปต์มาสิ้นสุดลงที่ทะเล ที่กล่าวนี้จะเป็นพรมแดนด้านใต้ของพวกท่าน พรมแดนด้านตะวันออกคือทะเลตายขึ้นไปถึงปากแม่น้ำจอร์แดน และพรมแดนด้านเหนือตั้งแต่อ่าวที่ทะเลตรงปากแม่น้ำจอร์แดน และพรมแดนนั้นยื่นไปถึงเบตฮกลา ผ่านไปตามด้านเหนือของเมืองเบตอาราบา และพรมแดนยื่นต่อไปถึงโขดหินของโบฮันบุตรรูเบน และพรมแดนยื่นไปถึงเดบีจากหุบเขาอาโค ตรงไปทางทิศเหนือเลี้ยวไปหาเมืองกิลกาล ซึ่งอยู่ตรงข้ามทางขึ้นเขาอดุมมิม ที่อยู่ทางด้านใต้ของหุบเขา และพรมแดนก็ผ่านไปถึงลำน้ำเอนเชเมส ไปสิ้นสุดลงที่เอนโรเกล และพรมแดนก็ยื่นไปตามหุบเขาบุตรฮินโนม ถึงไหล่เขาด้านใต้ของคนเยบูส คือเยรูซาเล็ม และพรมแดนก็ยื่นไปถึงยอดภูเขา ซึ่งอยู่หน้าหุบเขาฮินโนม ทางด้านตะวันตกที่หุบเขาเรฟาอิม ด้านเหนือสุด และพรมแดนก็ยื่นไปจากยอดภูเขาถึงน้ำพุแห่งลำน้ำเนฟโทอา จากที่นั่นก็มาถึงเมืองต่างๆแห่งภูเขาเอโฟรน แล้วพรมแดนก็เลี้ยวโค้งไปหาเมืองบาอาลา คือเมืองคิริยาตเยอาริม แล้วพรมแดนก็เลี้ยวโค้งจากบาอาลาไปทางทิศตะวันตกถึงภูเขาเสอี ผ่านไปตามไหล่เขาเยอาริมด้านเหนือ คือเคสะโลน ลงไปถึงเมืองเบตเชเมช ผ่านเมืองทิมนาไป แล้วพรมแดนก็ยื่นออกไปทางไหล่เนินเขาด้านเหนือของเมืองเอโครน แล้วก็โค้งไปหาเมืองชิกเคโรน ผ่านไปถึงภูเขาบาอาลา ออกไปถึงเมืองยับเนเอล และพรมแดนก็มาสิ้นสุดลงที่ทะเล พรมแดนด้านตะวันตก คือทะเลใหญ่ตามฝั่งทะเล นี่เป็นพรมแดนล้อมรอบคนยูดาห์ตามตระกูลของเขา คาเล็บยึดครองส่วนของตน ตามพระดำรัสของพระยาเวห์ที่ตรัสแก่โยชูวา ท่านยกที่ดินส่วนหนึ่งในเขตของคนยูดาห์ให้แก่คาเล็บบุตรเยฟุนเน คือคิริยาตอาราบาที่เรียกเมืองเฮโบรน อาราบาเป็นบิดาของอานาค และคาเล็บได้ขับไล่บุตรทั้งสามของอานาคออกจากที่นั่น คือเชชัย อาฮิมาน และทันไม ผู้เป็นพงพันธุ์ของอานาค และท่านขึ้นไปจากที่นั่นจะต่อสู้กับชาวเมืองเดบี เมืองเดบีเดิมมีชื่อว่าคิริยาตเซเฟอร์ และคาเล็บกล่าวว่า ใครโจมตีเมืองคิริยาตเซเฟอร์และยึดได้ เราจะยกอักษาบุตรสาวของเราให้เป็นภรรยา และโอตนีเอลบุตรเคนัส น้องคาเล็บตีเมืองนั้นได้ ท่านจึงยกอักษาบุตรสาวของท่านให้เป็นภรรยา อยู่มาเมื่อแต่งงานกันแล้ว นางจึงชวนสามีให้ขอที่นาจากบิดา นางก็ลงจากหลังลา และคาเล็บถามนางว่า เจ้าต้องการอะไร นางตอบท่านว่า ขอพรให้ลูกสักอย่างหนึ่งเถิด เพราะพ่อให้แผ่นดินทางใต้แก่ลูก ลูกขอน้ำพุด้วย คาเล็บก็ยกน้ำพุบนและน้ำพุล่างให้แก่นาง เมืองของเผ่ายูดาห์ ต่อไปนี้เป็นมรดกของเผ่าคนยูดาห์ตามตระกูลของพวกเขา เมืองต่างๆที่เป็นของเผ่าคนยูดาห์ซึ่งอยู่ทางทิศใต้สุดทางพรมแดนเอโดม คือเมืองขับเซเอล เอเดอร์ และยากูล คีนา ดีโมนา อาดาดา เคเดช ฮาโซ อิตนาน เซมฟ เทเลม เบอาโลด ฮาโซรฮาดักทา เคริโอเฮสโรน คือเมืองฮาโซ อามัม เชมา โมลาดา ฮาซารกัดดา เฮสโมน เบตเปเลต ฮาซารชูอาน เบเออเชบา บิซิโอทิยา บาอาลา อิยิม เอเซม เอลโทลัต เคซิล โฮรมา สิกลาก มัดมันนา สันสันนา เลบาโอต ชิลฮิม อายิน และเมืองริมโมน รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเก้า เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ในที่ลุ่มมีเมืองเอชทาโอน โสรา อัชนา สาโนอา เอ็นกันนิม ทับปูวา เอนาม ยารมูต อดุลลัม โสโค อาเซคา ชาอาราอิม อดีทาอิม เกเดรา เกเดโรทาอิม รวมเป็น สิบสี่ เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เมืองเสนัน ฮาดัสสา มิกดันกาด ดิเลอัน มิสเป โยกเทเอล ลาคิช โบสคาต เอกโลน คับโบน ลามัม คิดลิช เกเดโรด เบดดาโกน นาอามา และเมืองมักเคดา รวมเป็น สิบหก เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ลิบนา เอเธอร์ อาชัน อิฟทา อัชนา เนซิบ เคอีลา อักซิบ มาเรชา รวมเป็นเก้าเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เอโครน กับเมืองต่างๆและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น จากเอโครนถึงทะเล และทุกเมืองที่อยู่ริมเมืองอัชโดด กับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆ อัชโดด กับเมืองต่างๆ และหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น กาซา กับเมืองต่างๆ และหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้น จนถึงลำธารอียิปต์ และทะเลใหญ่พร้อมกับชายฝั่งทะเล และในแดนเทือกเขา คือชามี ญาติที โสโค ดานา คีริยาตสันนา คือเมืองเดบี อานาบ เอชเทโม อานิม โกเชน โฮโลน กิโล รวมเป็น สิบเอ็ด เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย อาหรับ ดูมา เอชาน ยานิม เบตทับปูวา อาเฟคา ฮุมทา คีริยาตอารบา คือเมืองเฮโบรน และเมืองสิโย รวมเป็นเก้าเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย มาโอน คาร์เมล ซีฟ ยุทธา ยิสเรเอล โยกเอดัม สาโนอา คาอิน กิเบอา และทิมนา รวมเป็นสิบเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ฮันโฮ เบตซู เกโด มาอาราต เบธาโนต และเมืองเอลเทโคน รวมเป็นหกเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย คีริยาตบาอันคือเมืองคีริยาตเยอาริมและรับบา รวมเป็นสองเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย เมืองที่ในถิ่นทุรกันดารคือเบทาราบา มิดดิน เสขคา นิบชาน เมืองเกลือ และเอนเกดี รวมเป็นหกเมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย แต่คนเยบูสซึ่งเป็นชาวเมืองเยรูซาเล็มนั้น คนยูดาห์ไม่สามารถขับไล่ไปได้ คนเยบูสจึงอาศัยอยู่กับคนยูดาห์จนถึงทุกวันนี้ โยชูวาบทที่สิบหก ดินแดนของเผ่าเอฟราอิม ที่ดินตามฉลากของพงศ์พันธุ์โยเซฟนั้น เริ่มจากแม่น้ำจอร์แดนใกล้ๆเมืองเยริโค ทางทิศตะวันออกของลำน้ำเยริโคเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร ขึ้นไปจากเยริโคเข้าไปในแดนเทือกเขาเบธเอล จากเมืองเบธเอลไปยังเมืองลูส ผ่านเรื่อยไปถึงเมืองอาทาโรธในเขตของคนอาราคี และลงไปทางทิศตะวันตกถึงเขตของคนยาเฟลที ที่ไกลไปจนเขตเมืองเบธโฮโรนล่าง ถึงเมืองเกเซอร์ไปสิ้นสุดลงที่ทะเล พงศ์พันธุ์โยเซฟคือคนมนัสเสและคนเอฟราอิมได้รับมรดกของเขา เขตของคนเอฟราอิมตามตระกูลของเขาเป็นดังนี้ พรมแดนมรดกของเขาด้านตะวันออก เริ่มตั้งแต่เมืองอาทาโรธอัดดา ไกลไปจนถึงเบธโฮโรนบน และพรมแดนยื่นไปถึงทะเล ทางทิศเหนือคือเมืองมิกเมทัส และพรมแดนโค้งมาทางด้านตะวันออก สู่เมืองทาอานัชชิโล แล้วผ่านพ้นเมืองนี้ไปทางตะวันออกของเมืองยาโนอา แล้วลงไปจากยาโนอาถึงเมืองอาทาโรธ และเมืองนาอาราไปจดเมืองเยริโค สิ้นสุดลงที่แม่น้ำจอร์แดน จากทับปูวาพรมแดนทางทิศตะวันตก ถึงลำธารคานาไปสิ้นสุดลงที่ทะเล นี่เป็นมรดกของเผ่าเอฟราอิมตามตระกูลของเขา รวมทั้งเมืองต่างๆซึ่งแยกไว้ให้คนเอฟราอิมท่ามกลางมรดกของคนมนัสเส คือเมืองทั้งหมดกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้ขับไล่คนคานาอันซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเกเซอร์ออกไป ดังนั้นคนคานาอันจึงอาศัยอยู่ท่ามกลางคนเอฟราอิมถึงทุกวันนี้ แต่ก็ถูกเกณฑ์ให้ทำงานโยธา